Hello everyone, welcome to English class ประถม 2 by Teacher รัศมีสืรี สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ครั้งนี้เราจะมาต่อกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่อง On the farm และในครั้งนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับชื่อของสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มกันค่ะ จะมีสัตว์อะไรบ้างนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะ จากภาพเงาที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใดคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือม้านั่นเอง และคำว่าม้า ในภาษาอังกฤษ เราจะออกเสียงด้วยคำว่า horse horse H O R S E horse แปลว่าม้าค่ะ เอ๊ะ แล้วตัวนี้ล่ะคะนักเรียน นักเรียนพอจะรู้ไหมคะ ว่าเป็นสัตว์ชนิดใด คำตอบก็คือ แกะนั่นเอง แกะตัวน้อยตัวนี้ น่ารักเชียว คำว่าแกะในภาษาอังกฤษจะออกเสียงด้วยคำว่า sheep sheep S H E E P sheep แปลว่าแกะ เรามาต่อกันที่สัตว์ชนิดที่ 3 เลยค่ะ คุณครูเชื่อว่าสัตว์ชนิดนี้น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของนักเรียนหลายๆคนเลยค่ะ ใช่แล้ว แมวนั่นเอง ซึ่งคำว่าแมว ในภาษาอังกฤษตรงกับคำศัพท์คำว่า cat cat C A T cat แมว สัตว์ชนิดนี้น่ารักไม่แพ้แมวเลยล่ะค่ะ นักเรียนคิดว่าคือสัตว์ชนิดใดคะ ดูจากเงาแล้ว เชื่อว่านักเรียนหลายๆคนน่าจะตอบได้แล้วล่ะค่ะ กระต่ายนั่นเอง นักเรียนตอบถูกกันบ้างไหมคะ ซึ่งคำว่า กระต่าย ในภาษาอังกฤษจะออกเสียงว่า rabbit rabbit R A B B I T rabbit กระต่าย จากภาพเงาที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใดคะ หน้าตาดูคล้ายกับนกเลยค่ะ หรือจะเป็นไก่ เอ ไม่ใช่ไม่ใช่ หรือจะเป็นเป็ด ใช่แล้วค่ะ สัตว์ชนิดนี้คือเป็ดนั่นเอง ซึ่งเป็ดในภาษาอังกฤษจะออกเสียงด้วยคำว่า duck duck D U C K duck แปลว่าเป็ดค่ะ จากภาพเงา สัตว์ชนิดนี้นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ ว่าเป็นสัตว์ชนิดใด ไม่ยากเลย สัตว์ชนิดนี้ก็คือ ไก่ค่ะ แต่ตัวที่คุณครูพามาให้นักเรียนทำความรู้จักตัวนี้เป็นแม่ไก่นะคะ ซึ่งแม่ไก่ในภาษาอังกฤษตรงกับคำศัพท์คำว่า hen hen H E N hen แม่ไก่ค่ะ สัตว์ชนิดนี้ก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มักจะปรากฏตัวอยู่ในฟาร์ม นักเรียนรู้คำตอบหรือยังคะว่าเป็นสัตว์ชนิดใด หนูนั่นเอง หนูในภาษาอังกฤษจะออกเสียงด้วยคำว่า rat rat R A T rat แปลว่าหนูค่ะ และแล้วก็มาถึงสัตว์ชนิดสุดท้ายที่เราจะมาทำความรู้จักกันในวันนี้ นักเรียนคิดว่าจากภาพเงาที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ น่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดคะ คำตอบก็คือ นกค่ะ คำว่านก ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า bird bird B I R D bird แปลว่านกค่ะ และนี่ก็คือคำศัพท์ชื่อสัตว์ชนิดต่างๆที่อาศัยอยู่ในฟาร์มค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน ยังมีคำไหนที่ยังจำไม่ได้บ้างไหมคะ คุณครูแนะนำให้นักเรียนลองฝึกอ่านบ่อยๆ ทบทวนบ่อยๆ เชื่อว่าจะช่วยให้นักเรียนสามารถจดจำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เข้าสู่ช่วง Fun Game Fun Game ในครั้งนี้ คุณครูจะมีเสียงของสัตว์ชนิดต่างๆ มาให้นักเรียนได้ลองทายดูค่ะ อย่ารอช้าเรามาเริ่มกันที่สัตว์ชนิดแรกกันเลยค่ะ เสียงของสัตว์ที่คุณครูจะเปิดให้นักเรียนฟังต่อไปนี้ เป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดคะ What animal is it? เรามาฟังกันอีกสักครั้งนะคะ เฉลย สัตว์ชนิดนี้ก็คือ แมวค่ะ เอ และคำว่าแมว ในภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่ายังไงคะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ ออกเสียงว่า cat cat เก่งมากค่ะนักเรียน สัตว์ตัวต่อไป อีกครั้งนะคะ นักเรียนมีคำตอบหรือยังคะ สัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่วิ่งได้เร็วมากเลยค่ะ สัตว์ชนิดนี้ก็คือ ม้าค่ะ คำว่าม้าตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะนักเรียน horse horse ค่ะ เรามาต่อกันที่สัตว์ชนิดที่ 3 เสียงของมันจะเป็นยังไงนั้น ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อีกครั้งนะคะ พอจะนึกออกหรือยังคะ ว่าเคยได้ยินเสียงแบบนี้จากสัตว์ชนิดใด คือนกนั่นเอง นกภาษาอังกฤษตรงกับคำว่า bird bird และเสียงของสัตว์ชนิดสุดท้าย จะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ใครยังนึกไม่ออก เราลองไปฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูเชื่อว่าต้องมีนักเรียนหลายๆคนที่น่าจะรู้คำตอบแล้ว ดูซิว่าจะตรงกับคำตอบของนักเรียนหรือเปล่า เฉลยก็คือ เป็ดค่ะ ซึ่งคำว่าเป็ด ตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะนักเรียน Duck duck คุณครูขอชื่นชมนักเรียนทุกๆคนเลยค่ะ เก่งมากๆเลย และแล้วก็เข้าสู่ช่วง The Mission ภารกิจพิชิตดาว Mission 1 ภารกิจที่ 1 ภารกิจนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกภาษาอังกฤษในหน้าที่ 34 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับภาพที่กำหนดเลยค่ะ Mission 2 ภารกิจที่ 2 ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงในตารางอักษรไขว้ให้ตรงกับภาพที่กำหนดค่ะ ภารกิจนี้อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 35 นะคะ ทั้งสองภารกิจนี้นักเรียนอย่าลืมทำให้เสร็จแล้วมาส่งตามวันและเวลาที่เรานัดหมายกันไว้ด้วยนะคะ สู้ๆนะคะนักเรียน คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้า See you next time. Bye bye. สวัสดีค่ะ